กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายชูศักดิ์ ศิรินิล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้รับมอบหมายจากคณะรัฐมนตรี ให้เป็นผู้นำเสนอ ร่างพระราชบัญญัติจัดระเบียบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ฉบับที่พศ ซึ่งเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติจัดระเบียบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยมี <coughs> หลักการและเหตุผลดังต่อไปนี้ <coughs> หลักการ แก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติจัดระเบียบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อเปลี่ยนชื่อ สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ เป็นสำนักงานพระคลังข้างที่ และโอนกิจการของสำนักพระราชวัง เฉพาะส่วนของงานพระคลังข้างที่ ไปเป็นของสำนักงานพระคลังข้างที่ เหตุผล โดยที่พระคลังข้างที่เป็นหน่วยงานที่มีภาระหน้าที่ ในการดูแลจัดการ พระราชทรัพย์ของพระมหากษัตริย์มาตั้งแต่โบราณกาล ซึ่งต่อมาได้มีการจัดตั้งสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เพื่อทำหน้าที่แทน เพื่อเป็นการสืบทอดประวัติความเป็นมาให้สอดคล้องกับโบราณราชประเพณี จึงสมควรเปลี่ยนชื่อ สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ เป็นสำนักงานพระคลังข้างที่ และสมควรรวมกิจการของสำนักพระราชวัง เฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับสำนักงานพระคลังข้างที่เดิม เข้ามาบริหารจัดการ โดยสำนักงานพระคลังข้างที่ ตามพระราชบัญญัตินี้ จึงจำเป็นต้องตราพระราชบัญญัตินี้ ท่านประธานสภาที่เคารพครับ เพื่อให้การพิจารณาร่างพระบัญญัติ จัดระเบียบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ฉบับที่พศ เป็นไปด้วยความรวดเร็ว คณะรัฐมนตรีจึงได้มีมติในการประชุมปรึกษาเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้แจ้งสภาผู้แทนราษฎร ขอให้ได้พิจารณาโดยกรรมาธิการเต็มสภา ทั้งนี้ตามข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎร พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อ หนึ่งร้อยยี่สิบ วรรคสอง จึงกราบเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาดำเนินการต่อไป ขอขอบพระคุณครับ